ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล เป็นสถานที่ ที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวา และวัฒนธรรม อันล้ำค่า ที่นี่ คือหมู่บ้าน ที่รวมความหลากหลายของผู้คน วิถีชีวิต และความผูกพันที่แน่นแฟ้น ภาพที่ท่านเห็น คือเรื่องราว วิถีชีวิตของหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายเศรษฐกิจพอเพียงการทำเกษตรกรบ้านเรือน ที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยความอบอุ่นหรือกิจกรรมประเพณี ที่ถูกสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทุกสิ่งเหล่านี้ สะท้อนถึงความงดงาม ของชุมชน ที่เราภาคภูมิใจ
กระผมนายสุรินทร์ สุวรรณโณ กำนันตำบลนิคมพัฒนาและผู้ใหญ่ทั้งเก้าหมู่บ้าน จะร่วมกันบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องชาวตำบลนิคมพัฒนาไปด้วยกัน จะร่วมกันแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดที่เป็นปัญหาหลักในตอนนี้ กระผมได้ตั้งชุดปฏิบัติการตำบลขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหา เรื่องยาเสพติดและความไม่ยุติธรรมภายในตำบล และพวกเราทุกคน ขอทำความดีด้วยหัวใจ ครับขอบคุณครับ
กำนันสุรินทร์ สุวรรณโณไม่ได้เป็นเพียงผู้นำแต่คือหัวใจของการขับเคลื่อนชุมชน ตำแหน่งนี้เปรียบเสมือนสะพานที่เชื่อมโยงระหว่างประชาชนกับภาครัฐ กำนันมีบทบาทสำคัญ ในการดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุขของชาวบ้าน ส่งเสริมความสงบเรียบร้อยภายในตำบล การรักเล็กขโมยน้อย การแก้ไขปัญหายาเสพติด การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น การจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมความสุขหรือการวางแผนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน กำนันสุรินทร์ สุวรรณโณ มาพร้อมกับความตั้งใจที่แน่วแน่ในการเปลี่ยนแปลงชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ทุกย่างก้าว เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยรับฟังปัญหาจากชาวบ้าน การเยี่ยมชมพื้นที่ต่างๆเพื่อศึกษาความต้องการของชุมชนหรือการทำงานเบื้องหลังที่ไม่เคยมีแม้แต่วันหยุดพักเพราะเขาเชื่อว่าการพัฒนาชุมชน ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นพลังร่วมกันของทุกคนในหมู่บ้าน ทุกชุมชน ล้วนมีปัญหาและความท้าทายของตนเอง และที่นี่ก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความไม่สงบเรียบร้อยภายในตำบลการลักเล็กขโมยน้อยการแก้ไขปัญหายาเสพติด การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่ต้องการการพัฒนา กำนันของเรารับรู้ถึงปัญหาเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง และมุ่งมั่น ที่จะหาวิธีการแก้ไขร่วมกันกับชาวบ้านทุกคน เพราะเขาเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก เมื่อเราร่วมมือและไว้วางใจกัน ปัญหาความไม่สงบเรียบร้อยภายในตำบล ความสงบเรียบร้อย เป็นพื้นฐานสำคัญของชุมชนที่น่าอยู่ แต่เรายังคงพบเหตุการณ์ที่สร้างความวุ่นวาย เช่น ความไม่สงบในบางพื้นที่ ซึ่งกำนันได้แต่งตั้งชุดปฏิบัติการตำบลเพื่อลาดตระเวนรักษาความไม่สงบเรียบร้อยทั้งเก้าหมู่บ้านรวมถึงสร้างกลไกเฝ้าระวังที่มีประสิทธิภาพ ผ่านการมีส่วนร่วมของชาวบ้าน การลักเล็กขโมยน้อย การสูญเสียทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆอาจดูไม่ใหญ่โตแต่กลับส่งผลกระทบ ต่อความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชุมชน กำนันได้เริ่มวางแผนจัดชุดชรบ เพื่อลาดตระเวนดูแลชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้าน พร้อมทั้งส่งเสริมการสร้างเครือข่ายของชาวบ้านให้ช่วยการสอดส่องดูแล การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นภัยร้ายที่ส่งผลกระทบต่อความสงบสุขและอนาคตของชุมชนกำนันสุรินทร์ สุวรรณโณได้ดำเนินการแก้ไขอย่างครอบคลุมในทุกมิติ ตั้งแต่การป้องกันปราบปรามไปจนถึงการบำบัดฟื้นฟูเพื่อสร้างชุมชนที่ปลอดยาเสพติดอย่างแท้จริงด้วยสามมาตรการ มาตรการที่หนึ่งการป้องกัน กำนันได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการในระดับตำบล พร้อมทั้งวางจุดตรวจและสกัดในพื้นที่เสี่ยงเพื่อเฝ้าระมัดระวังและดูแลแหล่งมั่วสุม รวมถึงรณรงค์ให้ชาวบ้านตระหนักถึงภัยของยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของทุกคนในชุมชน ถือเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันปัญหาเหล่านี้ มาตรการที่สอง การปราบปราม กำนันได้บูรณาการการทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองอย่างใกล้ชิด มีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อกวาดล้างแหล่งค้ายาและจับกุมผู้เกี่ยวข้องทั้งผู้เสพและผู้ค้า โดยมุ่งหวังที่จะตัดวงจรยาเสพติดในชุมชนอย่างเด็ดขาด มาตรการที่สาม การบำบัดฟื้นฟูสำหรับผู้เสพและผู้ป่วย กำนันได้จัดทำโครงการบำบัดและฟื้นฟูอย่างเป็นระบบ โดยประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขและศูนย์บำบัดเพื่อช่วยให้พวกเขากลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ พร้อมทั้งสนับสนุนและฝึกอาชีพและสร้างโอกาสใหม่ๆเพื่อป้องกันการกลับไปสู่เส้นทางเดิม มาตรการที่เข้มงวดและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน กำนันเชื่อมั่นว่าชุมชนของเราจะสามารถก้าวข้ามปัญหายาเสพติดและสร้างอนาคตที่สดใสให้กับคนรุ่นต่อไปได้อย่างแน่นอน การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทความขัดแย้งภายในชุมชนเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจ หรือข้อพิพาทในที่ดินและทรัพย์สิน กำนันมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวกลางช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเหล่านี้ ด้วยความยุติธรรมและเป็นธรรมเพื่อรักษาความสามัคคีและความสงบสุขในชุมชน
ครับกับผมนายดนัยสุวรรณโณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนิคมพัฒนาร่วมกับท่านกำนันสุรินทร์สุวรรณโณอบต.นิคมพัฒนาได้ร่วมบูรณาการการทำงานกับ ท่านกำนันหลายๆด้านนะครับด้านสาธารณสุขด้านการศึกษาด้านการกีฬาโดยได้ดำเนินการโครงการสำคัญต่างๆเช่นนะครับ เป็นคณะทำงานโครงการมหัศจรรย์พันวัน แห่งแรกของชีวิต ของตำบลนิคมพัฒนา คณะทำงานฟื้นฟูสภาพสังคมโครงการช่วยเหลือผู้เสพยาเสพติด ขยายเขตประปาบ้านผังสิบหกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่งเสริมสนับสนุนการแข่งขันกีฬาในตำบล รวมทั้งส่งเสริมเยาวชนในตำบลแข่งกีฬาในพื้นที่ต่างๆอย่างที่ใกล้เคียง มาโดยตลอดนะครับลงเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง อย่างสม่ำเสมอ และได้ดูแลทุกสุขของประชาชนในตำบล เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนในตำบลนิคมพัฒนาตลอดมานะครับ ก็ ขอชื่นชมใน ท่านกำนันเบียร์มากๆนะครับในการทำงานบูรณาการ ของตัวเองและชาวตำบลนิคมพัฒนา มาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชาวบ้าน เสียงชาวบ้านผมลงพื้นที่เสียงชาวบ้านตอบรับ ในการตั้งชุด ท่านนายอำเภอได้ตั้งชุดปฏิบัติการ ของ ท่านกำนันนะครับ ภาพรวมของอำเภอ ในตำบลนิคมพัฒนา ได้ ผู้ป่วยทางจิตจิตเวช ที่เกี่ยวกับเล่นยาเสพติด แล้วก็มีชุดปฏิบัติการ ได้พอพ่อแม่เขาอนุญาตก็ ชุดท่านกำนันก็ลงพื้นที่แล้วก็พาไปส่ง บำบัดรักษา ยังสถานที่ต่างๆนะครับก็ขอขอบคุณท่านกำนันสุรินทร์ สุวรรณโนหรือว่ากำนันเบียร์นะครับมากๆที่ได้ร่วมทำงานกับ ทางอบต.นิคมพัฒนา ในด้านต่างๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กำนันสุรินทร์ สุวรรณโณ ได้รับการแต่งตั้งตำแหน่ง เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สร้างผลงานอันโดดเด่น ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่น และความทุ่มเท จนได้รับการยอมรับทั้งในระดับอำเภอ จังหวัด หนึ่งในความภาคภูมิใจคือการคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองทั้งในระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ซึ่งสะท้อนถึงการนำพาชุมชน ให้ก้าวสู่การพัฒนาทั้งในด้านเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต และรางวัลที่น่าภาคภูมิใจยิ่งรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด ในโครงการกองทุนแม่เพื่อแผ่นดินซึ่งเป็นเกียรติสูงสุดที่แสดงถึงความสามารถในการนำพาชุมชน สู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ รางวัลเหล่านี้ ไม่เพียงสะท้อนถึงความสำเร็จของกำนันสุรินทร์ สุวรรณโณเท่านั้น แต่ยังเป็นผลลัพธ์ของความร่วมมือ และแรงสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในชุมชน ร่วมกันสร้างอนาคตที่ดี และยั่งยืนให้กับตำบลนิคมพัฒนาของเราได้อย่างดียิ่ง ราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดิน